มาแซ่บๆนำกันได้หยังกินเนาะแน่เนาะจ้ะ
ยาว
จำนี่แหละแม่นว่าพอดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทนะพี่น้องจ๋าวันนี้ได้เมนูแซ่บอีกแล้วค่ะ แกงไก่ใส่วุ้นเส้นเนาะพี่น้องค่ะหอมหอมแล้วก็ได้แจ่วบองมาพร้อม
แล้วก็
มาค่ะ
แล้วก็ได้คนสวยมาด้วยค่ะ
มาอีกแล้วค่ะ
มาด้วยค่ะพี่น้องค่ะมาแซ่บๆแล้วน้องแพนน้ำมันนวลเด้อจ้ะแกงไก่บ้านใส่บุญเสียนเนาะจ้ะเนาะเอามาซิมเบิ่งเป็นตาแซ่บแท้หอมหอมจ้ะพี่น้องค่ะลามมาอีกแล้วได้สองหน่วยค่ะมื้อนี้มื้อแต่หน่วยสองหน่วยอู้ แกงไก่บ้านใส่วุ้นเส้นค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
แต่แซ่บแห้งน้องแพท
หอนๆเลย
อุ๊ยอายถวดๆกินหอนๆเนาะจ้ะพี่น้องค่ะมันจังแซ่บ
อืม
อืม
ยุ้มเลย
ฮ้อน
<laughs> หอนเลย
ทั้งแซ่บทั้งหอมพี่น้องค่ะ อร่อย อืม เมนูนี่แซ่บเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ
ทำเสร็จใหม่ๆ
อืม เอ้าแกงกับยุ้มคือเก่าแล้วเนาะว่ามันกินข้าวปุ้นมาเนี่ย อืม แซ่บน้องแพทหิวข้าวมากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เส้นหลายๆ
มาแซ่บๆนำกันได้หยังกินเนาะแน่เนาะจ้ะ ผักกรอบๆ น้องแพทแกงเองพี่น้องค่ะ จับ
มันหิวข้าวหรือว่าแซ่บเลย
กินของอร่อยก็ต้องกินตอนหิวด้วยมันถึงแซ่บได้อรรถรสเฮ็ดหม้อบักใหญ่หนึ่งพี่น้องค่ะตักออกไว้ให้ยาย ให้ครอบครัว ตักออกแล้วจังมาเฮ็ดคลิป อู้ คักดีๆ จำแจ่ว อืม ไก่นุ่มๆพี่น้องค่ะ
เส้นนี้ใส่เส้นแข็งๆแล้วเอาไปแช่น้ำด้วยพี่น้อง
เจอนำมาแล้ว เอามาลงหม้อ
แหม
น้ำเดือดๆ
เส้นนุ่มมาก
อืม อืม หอม อืม คุยเส้น
เส้นนี่ตัดอยู่ด้วยจ้ะแต่ว่าหังตัดแค่เทื่อเดียว อยากอยากให้มันนั่นเป็นเส้นยาวๆ
จำนี่แหละแม่นว่าแบบพอดี มันยังหยิบได้ พอเฮามักหยิบ
ข้าวมันม่วง
อืม อืมแซ่บ แต่ยังกินแรงจ้ะพี่น้องค่ะมาแซ่บๆน้ำกันจ้ะพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศ มาแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้ะ
หนังมันมัน มาคือกันบ่พี่น้องหนัง
หนังไก่ก้นไก่ <laughs> หอม
แกงใส่ผักซีลาว
หอมสมุนไพรจ้ะ ใบมะกรูดก็มี อืม ผักกับหวานหวานพี่น้องค่ะ อืม ว่ามันกินข้าวปุ้น <laughs> ห่อนจ้ะพี่น้องค่ะ กินร้อนๆอร่อยมาก อืม กับแก้ว แกงไก่บ้านแกงมาละ แซ่บ มาลาซุมือนี่ก็หน่วยใหญ่เนาะ
ไก่พันธุ์
อืม เงา ผู้บ่มักกับบ่มักมันหน่วยมากมาก น้ำขมๆแตกใส่ปาก แกงไก่โอ้มีแห้งสดหอนๆน้องแพท พี่น้องว่า น้องแพทคือบ่มีแนวดับข้าวแม่นวล <laughs> เนื้อแกะ
ไม่ค่อยคิดพอเลยพี่น้อง
แบบ น้องแพทแล้วบ่ค่อยกินจ้ะก็เลยบ่กินพอขึ้นแม่นวล
ค่ะ
แซ่บ เป็นว่ากับบ่ค่อยกินพร่ำเพรื่อพี่น้องค่ะเนาะน้องแพทยังมีหมูจังกิน <laughs> ยังมีหมูก็เอาสุดๆเลยจ้ะ ถ้าบ่มีหมูก็ น้องแพทก็บ่เคยเห็นแม่กินอ่ะ
หาไปเที่ยวต้องกิน
อืม
ถ้าอยู่บ้านซื่อๆบ่ค่อยกินก็เลยบ่ได้คิดพ้อปานใดพี่น้อง
อืม ไข่หวานผัก อ่อนๆกรอบๆ
รอบหน้าเดี๋ยวเฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งพี่น้องรอบนี้ยากนำคนน้อยย้านเพิ่นนั่นยากก่อน
แม่นวลก็เอาไว้ให้อยู่เด้จ้ะตั้งแต่เพิ่นก็ เล่นเพิ่นๆไปก็ขึ้นฮอดแม่ก็แล่นมากวน เลยบ่ได้ถ่าย เพราะคันสิถ่ายวิธีทำก็ต้องเสียเวลาต้องต้องสองคนเลยเนาะต้องว่างทั้งสองคน ว่างคนเดียวก็ไม่ได้ โอ้แซ่บ เอาจนเบิดเลยติน้องแพะ
จนเบิด
ว่ามันหน่อยๆ บอกแล้วว่าอย่าเฮ็ดแซ่บ
นัว
อืมมากินตำกัน
นัวพอดี
อืม
อืมอืม อืม นุ่มๆกรอบๆกรุบๆพักกันนะ อืม
ส่วนน้ำนั่นครับ
เสียบ เอาละค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะจ๊ะถ้ากินหมูม่ามกินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ